เฮฮาฮักแพงแบ่งปันปี 4 โดยกลุ่มเฮฮาออฟโรดร่วมกับจี๊ปขอนแก่นได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ขึ้นทุกๆ ปี โดยปีนี้ทางกลุ่มเฮฮาออฟโรดและจี๊ปขอนแก่นได้ร่วมกันจัดหาและส่งมอบอุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าหวายนั่งที่ยังขาดแคลน เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานสถานีสุขภาพชุมชน และได้ร่วมกันปรับปรุงสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนบ้านหนองเซียงซุยโนนสะอาดตำบลป่าหวายนั่งจังหวัดขอนแก่นให้มีมาตรฐานที่ดีขึ้นและมีความปลอดภัยกับเด็กนักเรียน โดยทางกลุ่มเฮฮาออฟโรดและจี๊ปขอนแก่น จะจัดกิจกรรมขึ้นในวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 โดยทางกลุ่มเองยังเปิดให้ชาวออฟโรดหรือทุกๆท่านที่สนใจ ที่จะเข้าร่วมงานและยังสามารถร่วมเดินทางมาทำบุญ และในช่วงค่ำร่วมกิจกรรมส่งมอบอุปกรณ์ และร่วมสนุกสนานเฮฮา และสังสรรค์กระชับไมตรีกับทริปนี้ ในงานได้ทั้งนี้ทุกๆท่านยังสามารถสั่งซื้อเสื้อทำบุญกับทางกลุ่มเฮฮาได้หรืออาจเสื้อที่ระลึกทีมจี๊ปขอนแก่น โดยเสื้อแขนสั้นมีราคาเพียงตัวละ 350 บาท แขนยาวตัวละ 400 บาทสั่งจองได้เลยสิ้นสุดรับ วันที่ 1 กรกฎาคม เลขที่บัญชี 66257800057 ธนาคาร กรุงไทยชื่อบัญชีนายจตุพลนามมา และนายอุเทนแก้วเรือง
หมู่มิตรสหายใต้แสงดาวรวมหมู่มิตรสหายใต้แสงดาว
พบกันวันจันทร์ที่ 9 สิงหาคม 2568 รวมพลพบกันณปั๊ม ปตท.โคกสูงประมาณเวลา 8 โมงเช้า ล้อหมุนเคลื่อนพลไปสักการะหลวงพ่อพระขาว พระองค์ใหญ่ สูงสง่า ตั้งอยู่บนยอดเขานวัดพระบาทภูพานคำ ชมความงามทัศนียภาพบนยอดเขาติดเขื่อนอุบลรัตน์ร่วมถ่ายรูปเก็บภาพประทับใจ ต่อจากนั้นเดินทางมุ่งสู่ชายหาดบางแสนสองพัก รับประทานอาหารร่วมกันริมเขื่อน และร่วมถ่ายรูปท่ามกลางความสวยงามของแนวหาด ช่วงบ่ายเดินทางไปตามถนนเลียบทางเขื่อน มุ่งสู่อุทยานหินช้างสีที่เที่ยวใน จังหวัดขอนแก่นที่ตามทางจะพบกับชีวิตชาวบ้านตามชนบทและเส้นทางธรรมชาติคดเคี้ยวไปตามแนวถนนที่ขึ้นเขาเมื่อขึ้นมาถึงจะมองเห็นเขื่อนอุบลรัตน์ชมวิวแบบ 360 องศาด้านบนอุทยานหินช้างสีจะมีจุดชมวิวและจุดถ่ายรูปสวยๆมากมาย และได้สัมผัสธรรมชาติจุดไฮไลท์จะมาร่วมกันถ่ายรูปตรงหินช้างสีที่มีความงดงาม และเป็นเอกลักษณ์ของขอนแก่น ต่อจากจุดนี้ล้อหมุนลงจากอุทยานหินช้างสีเดินทางต่อไปโรงเรียนบ้านหนองเซียงซุยโนนสะอาด ซึ่งอยู่ไม่ไกลเพื่อเตรียมตัวเข้าสถานที่จัดงานเพื่อเข้าที่พักหรือจะกางเต็นท์รถเต้นอ่นได้ตามอัธยาศัย โดยจะจัดงานเลี้ยงส่งมอบอุปกรณ์ที่โรงอาหารของทางโรงเรียนจัดไว้ประมาณช่วงค่ำขอเชิญร่วมรับประทานอาหารร่วมกันและส่งมอบอุปกรณ์ให้กับทาง โรงพยาบาลสตและส่งมอบปรับปรุงสนามเด็กเล่นให้กับทางโรงเรียนชมการแสดงของนักเรียนและคณะชาวบ้านต่อจากนั้น ร่วมสนุก และร่วมรับฟังการแสดงดนตรีจากเฮฮาออฟโรดแบรนด์จนจบงาน
แสงดาวนั่งล้อมวงกินเหล้า พาพวกเราร่วมเฮฮา
ครับจี๊ปและเฮฮาออฟโรดนะครับ อันนี้คือเราสำรวจเส้นทางที่จะมางานบุญวันที่ 9 สิงหา มากันเยอะนะครับ แล้วก็รูปภาพต่างๆที่ท่านจะได้ชมในวิดีโอเนี่ย จะเป็นในส่วนหนึ่งในกิจกรรมวันนั้นด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องมา ร่วมกันร่วมงานกันเยอะๆนะครับ
กิจกรรมของเราคือมอบ เครื่องมือแพทย์ให้รพสต ป่าไว้นั่ง แล้วก็ ทำปรับปรุงสนามเด็กเล่นให้โรงเรียนบ้านหนองเซียงซุยโนนสะอาดนะครับ ถ้าสมาชิกหรือพี่น้องท่านใดสนใจอยากร่วมทำบุญทำกิจกรรมดีๆแบบกับเราแบบนี้ก็ มีบัญชีอยู่นะฮะ ธนาคารกรุงไทยสาขาบ้านทุ่มนะครับ เลขที่ 662-578-0057 ร่วมทำบุญกันนะครับ ได้บุญกันทุกคนครับผม
สาธุ
เฮฮาออฟโรด ขอนแก่น
ออฟโรดฮาเฮ จากภูผาฝ่าไปถึงทะเล จากภูผาฝ่าไปถึงทะเล